ไปซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้ ไอ้ถุงเงิน เดี๋ยวตอนถุงเงินมันนะ มันจอยก็แจ้งแง่งนะ มันจอยมันไม่ มันไม่ยอมโต ขี้กระตือกมันหลายอ่ะ ถุงเงินอ่ะ ก็เลยไปซื้อยามา ยาถ่ายพยาธิ น้องแมว แต่ก็คุณหมอบอกถ้าเป็นน้องแมวส่วนมากเขาก็จะใช้ของเด็ก คุณหมอบอกว่าให้อ่า ครึ่งขวดนะ ครึ่งขวด ถ้าเป็นเด็กเขาจะดื่มหมดขวดนะ ถ้าเป็นอันนี้น้องแมวก็ครึ่งขวด น้องแมว น้องแมวได้สองสองเดือน เดี๋ยวโตนมันขี่กระตือบักเง่านึง มันบ่ใหญ่กับเขา ตัวอื่นเขาโตโตกันแล้วนะ เจ้านี้เขาไม่โตเลยอ่ะแบบนี้ก็ตาแมว ตาแมว นะมันตัวน้อยกว่าเขาเพื่อน ตัวน้อยกว่าเขาเพื่อนนะลูกอะลูกมันตัวน้อยกว่าเขาเพื่อนไหนกินอืมกินเลยไม่ต้องบ้วน <laughs> ไหนไหนยายดูก่อนไหนยายดูไหนยายดูยายรักยายรักยายรักกินก่อนลูกกินก่อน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 เก่งเก่งเก่งเออหมดแล้วหมดแล้วนะง่าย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 นะตัวผอมก็รีดขี่กระตือกหลายตัวบักใหญ่บักยาวเลยเมื่อเช้าเนี้ย จัดไป
ราคาลดด้วยหลักยกขบวนของอร่อยเบเกอรี่ไก่จ้อแหนมหมูยอซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไข่มุมทองข้าวหอมมะลิเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทช็อปที่บิ๊กซีหน้าโซนสี่สองสาขา
แล้วก็นี่ก็เป็นตาอี
บาทน้ำโซห้าสิบบาทถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้บิ๊กซี เที่ยวทึ่งตะลึงโลกวันนี้พาคุณเดินทางไปยังประเทศอุซเบกิสถานกับเมนูที่
หมูอ้วนนะ
ที่เท่านั้น มันอร่อยจริงนะเนี่ย และไปสำรวจความเชื่อว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้าจึงต้องแขวนนกเอาไว้แบบนี้
หมูอ้วน
อีกทั้งความเชื่อเรื่อง
เดี๋ยวไปเอาหมูอ้วนมาก่อน
ที่พวกเขาจะไม่ยอมให้คุณกิน
หมูอ้วนก็นั่นเหมือนกันที่หมูอ้วนเนี่ย
เที่ยวทึ่งตะลึงโลกวันนี้บ่ายสามโมงสิบห้านาที
เกี่ยวกับเรื่องการปัสสาวะไม่สุดนะครับ มันทรมานมากบางทีก็จะต้องลุกขึ้นมา
อุ้ย <laughs> ส่งในออก
ใจนี่จะรู้เลยถ้าผมลงชื่อไปจะต้องจัดตารางเวลาเข้าห้องน้ำถี่ขึ้นอายนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นตัวปัญหาครับ ถูกว่า
อืม
ปัสสาวะบ่อยเข้า
หมูอ้วนกินเลย
ด้วยมันเกิดอาการแสบครับ
หมูอ้วน อืม
ไม่ใช่อายแค่เพื่อนๆครับแม้กระทั่งภรรยาเราเราก็อายครับชีวิตคู่อะมันเริ่มที่จะลำบากกับต่อคุณมากเนี่ยครับ
คุณรู้ไหมเหล่านี้คือสัญญาณอันตราย
อืม
โอกาสเกิด
อืม
ชายทุกคนสูงถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไหน
เรื่องของต่อมลูกหมากเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชาย